ย้อนแชทเจ็ดปีก่อนอุ้มบอลจุดเริ่มต้นความรักทักขอโรงแรมฟรี ประกาศชัดแล้วว่าความสัมพันธ์ของนักแสดงสาว อุ้มลักขณากับสามีนักธุรกิจบอลกฤษณะ ได้เดินมาถึงทางตันแล้วจริงๆยุติสามีภรรยาจากนี้ขอทำหน้าที่พ่อและแม่ให้กับลูกสาวเท่านั้น โดยไม่ไม่ลงรายละเอียดใดๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพียงระบุสั้นๆว่า ไม่มีภรรยาคนไหนจะรับเรื่องแบบนี้ได้ ทั้งนี้เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมก่อนความรักจะจบลง อุ้มเคยแชร์สตอรี่เป็นข้อความแชทย้อนกลับไปเมื่อเจ็ด ปีก่อนที่จุดเริ่มต้นความรักจะผลิบาน โดยเจ้าตัวระบุว่า อุ๊ยบทสนทนาแรกของเราคือขอโรงแรมฟรีใครจะคิดว่าจะมาถึงวันนี้รักที่สุดเลย เจ็ดปีแล้วนะแอดลักคานาอ้ำ